ที่แค่กลับบ้าน
ก็โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับไปในTXT
จังหวัดไม่ได้ เพื่อน
จอดตรงไหน
7200วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป
จอดตรงไหนอ่ะ
ข้างหลัง
ใช่ไม่ได้ลงคลิป
อยู่ที่นี่
การบ้านเยอะ นั่งดู YouTube แล้วก็ผ่อนคลายกับชีวิต ไปถึงโรงเรียนส่งการบ้าน กลับมาบ้านทำการบ้าน ก็วนเวียนกับชีวิตแบบนั้นแหละทุกคน อยากจะปิดเทอมนะแต่ปิดเทอมมันก็หลายเดือนแล้วไงมา มันก็จะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยที่ลงคลิปทุกวันอาจจะ2 สัปดาห์ลงทีนึงหรืออาจจะ1 สัปดาห์ลงทีนึงก็ได้ วันนี้เบื่อละเราจะมาเล่นเกมใหม่ไม่ใช่เกมใหม่หรอกมันเป็นเกมเก่าแต่ รหัสผมหายทำให้ผมต้องมานี้นะ
กินไม่เชื่อ กูฉันบอกให้เลิกแต่แล้ว
ยอมรับอ่ะฉันยอมรับอ่ะ ตืดตืดตืดไทย รู้แล้วรู้แล้ว ช่างแม่ง ยอมรับยอมรับ ใส่ไปทางเฟซนะทุกคนแป๊บนึง โอเคทุกคนมาแล้ว มา
อย่า
ยาขับรถ
ชื่อของผมใครอยากมาครับผม
นี่เลย
พิมพ์ไปเลย TXT 7200
ไม่เห็นมี ไม่เห็นเลย ไม่อยากเลย
จิ๊กเดี๋ยว มันจะซ้ำมากเกินไปทุกคน
อ๋อมันมาวิ่งอย่างนี้
จึ๊กจึ๊กเอานี้ไม่ได้อะ
แต่บ้านเขาโรงเรียนเหรอ
ขอคิดนิดนึง
ต้องดู
ก็ตำรวจเขามาดูแต่มันก็ไม่อะไรหรอก
00แล้วก็
เขาจะหิ้วเขาหิ้วไปสองสามคน
ตืดตืดตืดแป๊บนึง
ลูกไงลูก ก็มี
ไม่มี
นั่นแหละ
TXT 7200
ลูกนายเขาบอกให้หยุดวิ่งหมดแล้ว
นะจ๊ะแล้วกันนะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะTXT 7200นะ
เพื่อนลูกไปบอก
พิมพ์ไปแบบนี้นะทุกคน
ให้ลูกมาเงียบหมดเลย
เป็น
ตั้งชื่อน้อยจัง
เด็กได้เหรอ
เป็นโยกไปตามหา
เอาไปไหนมา
เนี่ย เดี๋ยวมันคงจะให้ฝึกเล่นก่อนนะแต่ผมพูดจริงๆผมก็เก่งนะทุกคน Call of Duty นะแต่ผมไม่ได้เล่นหลายเดือนมาก โอ้ ทำแต่กูไม่เคยเล่นไอ้สัตว์ โอ้ย มานี่เลยปืนเกินกาก หูแล้วหูแล้ว
เรารับเงิน
ยิงไม่ได้ มันปรับใหม่ทุกคนไม่ค่อยถนัด
อ๋อ มันทอดเซ็ตห้ามไปกินข้าวไข่นะ
เดี๋ยวทุกคน มา ตั้งค่า แบบนี้ อยากใช้ทุกคนเนี่ย
ไปไหน
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คุณอีกตัวหนึ่ง
อืม
38เลยไม่ได้เนี่ย มันจะบังเรื่อง
อืม ไป
มันได้ก็ได้แม่ก็ใส่ได้
โอเคทุกคน
มันก็ไปตั้ง38เลย
บุ้ม
38 85
โอเค มามันก็จะสอนแบบนี้แหละก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเถอะขอโทษที
ปิดแล้ว เป็นยังไงก็จะได้ยินเสียง
โอเคทุกคนมาแล้ว ปกติผมได้ของเยอะนะ ไม่อยากซื้อแต่มันบังคับให้ซื้อนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ปืนนี้ก็ดีนะ
ได้แกงไก่
มันออกแบบกลางๆ
ทอดฮอทดอกกับ ต้มใส่เลย
จะขอแกงไก่จะสวย
โอเคทุกคน นี่ โอเคติดตั้งนะทุกคน ต่อไปนี่คือมันต้องสอนนะทุกคนแต่ผมไม่อยากสอน โอเค AI แน่นอน 100% เลเวล 1แบบนี้
น้ำก็ เสียงนั้นมันก็สะ
เฮ้ยสวยว่ะ
มีตั้งตรงนี้ได้อีกตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
พอมาก่อนจะได้ผมไปสั่ง
ผมจะเอามีดไล่แทงเลยทุกคน ชุบ เอามาตัดชั่วคราวเอามาตัดชั่วคราว
เอาให้หมามา
ชุบ
เอา
อืม อืม ยังเป็นบอทกากาอยู่ฟันได้ฟันได้ อันนี้ฝั่งเรานี่ว่ะ มาถึงเวลาผมโหดปืนแล้วทุกคน เอ้ยกระสุนหมด ฟุบ ฟุบ สวยไป ทางไหนทางไหน เอาไปกิน โอเค อ่ะเพื่อน double kill ลาดลาดลาด โอเคอยู่ทางไหนมั่ง โอเค ฟุบ นั่งนั่งนั่ง นั่งฟันนั่งฟัน โหดปะล่ะ โหดกับบอทนะผมอะ ปกตินี่จะคนจะเก่งตายตายตายอย่างเดียวนะไม่อยากรู้ ชุดนี้ฟันครั้งแรกไม่เป็นไรฟันครั้งต่อไป เรียบร้อย ก็โทษเลยมีด คือแบบทีเดียวตายโกงจัดๆอะ ถ้าเป็นมีดโตโต้ปาได้นะ <laughs> ปานี่ฮาเลย นะครับค่าเริ่มต้น นี่ได้ระเบิดมาแล้ว เลเวล2โคตรง่าย เลเวลสั่นๆไปไม่ต้องพูด ปลดล็อก
เออแล้ว
เข้าใจแล้ว อ่ะ ฉันรู้แล้วถ้ามันเปิดให้แต่แบบว่ามีเชี่ยวชาญไม่กูจะเปิดเชี่ยวชาญเลยคอยดู รับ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 
ยังไงไป
แล้วโอเค
อยู่ในนี้ จริงมันเลย
มันจะสอนไปไหนวะ
ไม่เหรอ ไม่เห็นนะ
ติดตั้ง
ต้องหมู
ต้องให้มันสอนนะทุกคน ไม่ให้มันสอนมันไม่ยอมนะ เนี่ยทุกคน อันนี้สำหรับ อยู่กับคนด้วยนะ ว่าเขาความถนัดด้วยไอเนี่ยปกติผมอะ ถนัดเขาแล้วถนัดแบบไม่ใช้สโคปแบบเพราะเยอะนะผมจะใช้เป็นสโคปแบบกากๆอะ
ถ่ายเลย
สำหรับผมนะลำกล้องนี่
เอา
ให้ติดตั้งมันมีหลายเวอร์ชันนั้นอะปกติมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ไม่พอบัตร
ถ่ายไปไหม ถ่ายไหม
ไม่ร้ายประกันกันไหม ส่งที่ลูก
ในการต้องกิน
ที่ออก
โอเคเดี๋ยว
อืม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อืม
เฮ้ยข้าม
เรื่อย
อ๋ออันนี้เป็นตู้สุ่มอันใหม่มา ให้เล่นอีกแล้วขอเป็นอ่ะไปเลย มาอันนี้ผมบอกว่าน่าจะเจอคนจริงนะไม่ใช่บอท นี่มาแล้วเฮ้ยน่าจะเป็นคนจริงก็ได้สัก
ไปกินยาดิ ไปกินยาป่ะ
หนึ่งคน เปล่าวะเออไม่ใช่ดิ แม่นบ่นี่
ไปกินยาเร็วๆ
เลเวล2อะ
มันจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้าง
เออ
ไม่
ขึ้น
เจ็บไม่น่าขึ้นอย่างเดียวแล้วก็กินยาแล้วกินยาแล้วกลับได้
นี่ไง มาแล้ว ชึก นี่ฝั่งเรา
ก็เลยวิ่ง
นี่โอ้ยมีคนเล่นสไนด์ด้วยคนจริงคนจริง คนจริงทุกคนมา เรามีดไล่ฟันทั้งหมดเลย เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ หนึ่งสองสามสี่ฟุบ
ไม่
ไม่พูดเยอะเจ็บคอบึ้ม
พูดว่า พูดอะไรนะไปบอก
อืม
มี เจ็บหมดที่
อืม
ไม่กลับไป
หืม ขอปืนใหม่ดิสไนมา <laughs> เล่นสองอัน
อืม
อืม อืม มันยิงยาก ยิงยากจังวะ โอ้ยนั่นไงอุ้ยเฮ้ยคมจัดคมจัด
อืม
ตอนนี้ผมขอใช้ปืนละ แป๊บนึงผมขอหาองศาดีๆก่อนในการปาระเบิด
อืม ตำรวจมา
ฟุบ
เออมาเหมือนนั่งเชียร์
บึ้ม ไม่โดน
ก็เห็นมันประกอบ
ยิงเป็นหนึ่งชุด
กระดาน
ไม่โดนสักนัด เล็งไว้เล็งไว้ อืม เฮ้ยกระสุนหมด ฟุบ
ไม่มีแล้ว
โอเคตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายว่าแล้วว่าแล้ว
กินได้ทำไมน้อง
ที่น้องมันรักกัน
โอ้ยโอ้โห ข้างหลังไม่ทัน โอ้โหโหดจะจัด เบิ้ลหัวเบิ้ลหัวมันมาทางฝั่งเราได้ไงวะ
ดีกว่า ดีกว่าคิดว่าคนนอก
มี อะไรอ่ะ
ฟุบ บึ้ม
ไม่
ป่าไกลเกิน
เรียนน้อง
ฟุบ
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว มีเพื่อนมี โอเคทุกคนไป
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คนตายอุ้ย
ตอนนี้
อืม เอ้ยอุ้ย
ก็กี่แสนล้านคนในประเทศ ไม่อยู่
ฟุบ
มาที่นี่ที่นี่
โอเคทุกคน
อีเนาะเขาเจอ
อืม
อืมเขาว่ายังไง เดือน ไป
อืม ไหน หมีครับ คือบ่อาบน้ำเลย ทางคิดอยู่แป๊บนึงนี่ขนาดใส่แว่นที่โบมีอันนี้นี่ โอ้ยตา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 ย โอ้โห ใส่แว่นแบบวินิจฉัยมาก มา ภาษาพร้อม จำนวนพร้อม ยิง ยิงยิง เพื่อนเราทำเพื่อนเราไงอ่ะ เก็บมา Contact with enemy. นี่ ได้เปรียบฝั่งนั้นได้เปรียบ แป๊บนึงแป๊บนึง อืมอืม อืม อืม Changing mag. เจ็บเจ็บเจ็บ กากกระสุนกากกระสุนใส่หัวกากกระสุนใส่หัว โอ้ยโหโดนตัวเอง อ๋อเจ็บ
อ๋อ
ปาดหัวผู้หวังผล ปูมเรียบร้อยหนึ่งตัว Target's in sight. อุ้ยอุ้ยแบบนี้อ๋อชนะเหรอ อ้าวเพิ่งรู้ หัวจะจัด มาดูกันว่าใครฆ่าคนสุดท้ายโอ้โหคนนี้ ใช้มีดใช้มีด ปุ๊บนี่โอ้โหโอ้โหจะจ่า3 รุม 1โอ้โห double kill โอ้โหคนนี้ โหจะจ่านะครับ ไม่รู้ใคร โอ้โหโหจะจ่าคนนี้
เว้ยอย่าไปดู
เรียบร้อยโอ้โห ได้อันดับ2ว่ะ ไว้อยู่ไว้อยู่เดี๋ยวผมจะฝึกเกมเนี่ยเอาไปกระทืบไอ้ยาทุกคน ผมจะเอาไปกระทืบไอ้ยาไม่มีอะไรหรอก ไปกระทืบไอ้ยาไอ้ยาบอกว่ามันเล่นโหดแล้วมันแรงสูงแล้วตอนนี้ผมจะฆ่ามันคือดู ขอกดไว้ก่อน บางอันผมก็ไม่รู้นะ เพราะบางทีก็มันก็แบบไม่ได้เยอะ
ทำไมน้องไม่
อ่ะออกออกออก
อีพอนั่นมันไม่ป้อนนม
ใหม่ใหม่อ๋อนี่
ตอนนี้อีพ่อกินเลย
เคยเล่นแล้วเดี๋ยวผมค่อย
อีพ่อนี่อีพ่อนี่อีพ่ออีพ่อแบบนี้
ไปเล่นแล้วกัน
มาแม่จะว่าเรามองใช่ไหม จะถูกแม่ตี
โอเคแต่ผมขออันนี้ก่อน
อีพ่อเนี่ย
สอนอีกแล้ว โอเคทุกคน
ไอ้
มา
นอน
นี่ใส่ skin ไป สติ๊กเกอร์ ลำกล้องเอาติดตั้งไป โอเคทุกคน ก็บอกลดระยะโอ้มันไม่ใช่เรื่องเลยนะทุกคน
หนูกลัวไหมมันหัวแม่
นี่ อ่ะติดตั้งก็ได้ ถือว่าเท่ดีแล้วกัน มา ไปเดี๋ยวพวกเราเล่นต่อเลยแล้วกันโหมดใหม่ไม่เอาไม่เอา เราจะใช้เป็นโหมดยังใช้เป็นโหมดนี้อยู่นะมา มาดูก็เราเล่นได้ไปเลย โอเคไป ไปเลยมาตาสุดท้าย ก่อนที่จะจบคลิปโชว์ท่านผู้ชมให้ดูว่าใครเทพอันดับหนึ่งของโลก อีกละโมอีกละอุ้ยเวียนแล้ว เวียนแล้วเวียนแล้วทุกคน ไป35โอ้มันเล่นอะไรวะเนี่ย แค่มึงที่กลุ่มสองมันก็หนีเลยเหรอวะ สามารถเลือกอันนี้ได้นี่หว่า ให้ปืนอะไรวะ ปืนพกเหรอไม่ใช่เดี๋ยวมันเลือกได้แบบนี้เหรอเอา shotgun เลยวะ มันโคตรโคตรจี๊ดอะ shotgun ใครเล่นเป็นนะทุกคนโคตรจี๊ด ผสมจาร์ดมันหนึ่ง
เป็นเด็กแว่น
ฟึบฟึบฟึบ
แว่นเป็นคนเศร้าบาท
เล่นไป AK
คิดเยอะ
ฟึบ
มั่ว
โอ้โห โอ้โหอุตส่าห์เก็บไปตั้ง double kill แบบนี้มันต้องล้างแค้นด้วยปืนไรดีปืนลูกซองเหมือนเดิมแล้วกัน มา Fire in the hole ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยฟึบ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางไหนวะ อุ้ยโอ้ยแป๊บนึง โอเค โอเค โอ้ยโอ้โหไม่ได้ โอ้ฝั่งเราเสียเปรียบมากทุกคน มา ถึงว่าเล่นปืนนี้ละ อาจจะไม่ใช่ปืนโปรดสักทีเดียวนะปืนโปรดผมมันเป็นปืน shotgun อันที่แบบ แรงๆนิดนึงอะจำไม่ได้แล้วอันไหน แป๊บนึงโหหลบกระสุน โอเค หัว เอาโดนด้วยโอ้ เอาปืนนี้มาเล่นก็ได้มา อุ้ยโอ้โหได้ก่อนตายไอคนนี้มันเล่นไหม
ไม่ได้ยินเสียง
AK ว่ะ AK ว่ะ โอ้ ดิสอิทลูกซองไม่ได้ไม่เป็นไร จุดระเบิด ไหนเยอะๆวะ
ว่าไว้มันแต่หัว
เฮ้ย ก็ผิดยังไม่ได้ลิงอะไรมากเลย
ปล่อยมันนอนมันแต่หัวเสยมันมานอน
มันดูใส่วะ เฮ้ยนี่ฟุบเต็ม
นอนมันแต่หัวเสยมันมานอนนอน
เฮ้ย
Down! Need backup!
คักเออคักแน่คักแน่ อย่าห้าอย่าโอ้อะไรวะระเบิด
Reloading.
เก็บกระสุนไม่ใช่ บีบีกันบีบีกัน กูดักอยู่ตรงนี้แหละ
Frag out!
โอ้ยกดพิษ บึ้ม ไม่โดน อุ้ยโอ้โห ไม่โหดว่ะ นี่แต่ทีมเราเก็บไปเยอะนะนี่ไงกูได้ช็อตกันสักที โอเค ฝั่งเรา25แล้ว ระยะนี้ โอ้ยเอ้าโอ้โหมาจากไหนวะ ไปเปลี่ยนก่อน โอเค โอ้ยแบบนี้
Enemy contact.
โอ้ยไม่โดนไม่โดนหรอ ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ มาดิช็อตทอง เอาโอ้โห shotgun มันชัดเนาะ ถ้าเป็นปืนอีกปืนนึงแม่งไม่รอด ปืนดีๆสักปืนอะมาไป เฮ้ยดีดดีดดีด <laughs> มันดีด มันดีดมันดีดแป๊บนึงขอดูก่อนมันใช้ปืนอะไร ออกมา ปืนนี้ยิงระยะใกล้ ปุ๊บ พยายามกดนะทุกคนปืนเนี้ยพยายามกดไปข้างล่าง ขอบอกแนะนำไว้ก่อนแล้วกันนี่มันเล่นอีกว่ามันเล่นอีกว่าตัวนี้ มาขอ100 นัดมั่ง100 นัด100 นัด ยิงนานเปล่าวะ นี่ โอ้ยโหยตั้งยิงได้ไม่นาน แล้วฝั่งนู้นมันอ้าวมีปัญหาแล้วพี่น้อง โอ้ปืนนี้เฮ้ยมันโหดแล้วทุกคน อุดชุบ บึ้ม
น้องทำ
ตูมอุ้ย
น้องทำไม่เจ็บ โอ้ย
ยิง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมาก
เหรอเป็นสิ่งใหญ่แล้วเนี่ย
มา ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกัน เก็บหมดเก็บหมด ได้ AK แล้วเว้ย
บุ้ง
นี่ไงนี่ไง ไปไหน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  มัจจุราชมัจจุราช
เอ๊
มือสังหารมือสังหาร
เอ๊
มือสังหารมือสังหารยันฐาน สังหารยังฐานโอ้ยเจ็บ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 
เอ๊
มา
เอ๊
โหตายทั้งเพื่อนตัวเอง
จะดำของแม่เหรอไอ้จะของแม่เหรอ
เดี๋ยว ยิงเพื่อนเราเหรอ ยิงเพื่อนเราเหรอ บึ้ม ไปดิ เป็นยังไง ผมรู้ผมต้องแลกด้วยชีวิตครับทุกคน
อ่า ว่าเนี่ยนะมันจมเกมไปอาบน้ำอาบท่าเลยนะ
ก็ดีนะแม่ที่แม่พูด นี่ครับทุกคนตู้มของทิกที่จะซ้ำสูนะเอ้ยแล้ว
จบไป
นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอคุยก่อนขอคุยกับท่านผู้ชมก่อน ก็โอ้โหคือแบบ ผมรู้ไงมันตามมาเมื่อกี้5ตัวใช่ไหมผมรู้อะยังไงกูก็ตายอย่างมีศักดิ์ศรีผมกดระเบิดตู้มเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหคือแบบพอแบบกดพอยิงเสร็จปุ๊บ ตู้มตัวเองตายโอ้โหไม่อยากโม้โอเคก็ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบายครับ